สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วาสนามาแล้วนะคะ กับคลิปคนโสดแล้วนะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เข้าสู่เดือนเจ็ดกรกฎาคมใครหัวใจเป็นสีชมพู และใครยังรู้สึกว่าตัวเองยังเปล่าเปลี่ยวเอกาอยู่คะ มา วันนี้อาจารย์วาสนาจะมาดูดวงชาวราศีพิจิกธาตุน้ำกันนะคะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ชาวราศีพิจิกกลุ่มธาตุน้ำ ความรักความสัมพันธ์ในกลุ่มคนโสด หนุ่มโสดสาวโสด ความรักทุกมิติค่ะ หญิงรักหญิงหรือชายหญิงนะคะ หรือว่าจะเป็นชายรักชาย คลิปนี้นะคะ อาจารย์วาสนาเลือกใช้ไพ่จากราศีสีชมพูค่ะ เพื่อตอบโจทย์ดวงชะตาความรักความสัมพันธ์เกี่ยวกับราศีจากราศีได้ใครเขาเรียกว่าใกล้ชิดดวงชะตามากที่สุดเนาะ วันนี้นะคะ อาจารย์จะมาพูดถึงในกลุ่มธาตุน้ำก่อน และเป็นกลุ่มและเป็นราศีพิจิกโดยเฉพาะ ทีนี้ชาวธาตุน้ำรอบนี้นะคะ ในเดือนเจ็ดกรกฎาคมเนี่ย ถามว่าหัวใจเป็นยังไง หัวใจมันลิงโลดค่ะ หัวใจพร้อมที่จะมีความรัก หัวใจเริ่มเปิดแล้ว เริ่มเปิดกว้างซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ถ้าใครดวงบอด หมายความว่าดวงยังไม่มีความรักเข้ามาเยี่ยมเยือนในเดือนเจ็ดนี้ นั่นหมายความว่าชาวราศีพิจิกอาจจะต้องท้ายคลิปนะคะ ติดตามต่อไปท้ายคลิปนี้นะคะ จะมีเรื่องของการทำบุญหนุนดวงชะตานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักให้ตามราศีของคุณแล้วไปทำตามที่อาจารย์บอกนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปสุดท้ายเลยก็คือณเมตตาเกิดที่อวัยวะส่วนใดเนาะในร่างกายที่เราควรเปิดเผยเพื่อที่จะดึงดูดสายตาล่อเสือล่อตะเข้อ่ะโอ้โหมันแซ่บซะเหลือเกินนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวราศีพิจิกภาพรวมในช่วงของเดือนเจ็ดนะคะ อย่างที่บอกพิจิกน่ะเยอะมากๆเลย ดวงชะตาแบบหลากหลายมากๆเลย ทุกคนมีฐานวันที่ฐานบุญฐานกำเนิดกรรมสัมพันธ์คู่ภพชาติสัมพันธ์แตกต่างกันไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นอาจารย์จะยึดเกณฑ์พยากรณ์ของอาจารย์ไว้สามเกณฑ์ สามเกณฑ์นี้นะคะ หนึ่ง สอง และสาม เกณฑ์ใดเกณฑ์หนึ่งอาจจะมีสิทธิ์เกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณ หรือบางทีเกิดทุกเกณฑ์เลย หรือบางทีไม่เกิดเลยท้ายคลิปเดี๋ยวทำบุญกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ภาพรวมนะคะ มิติรักความสัมพันธ์เกณฑ์มิติที่หนึ่งใช่คุณหรือเปล่ามีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณไหมคะ ชาวราศีพิจิก ภาพรวมนะคะมีไพ่แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ปิดประตูแล้วเกินเนาะเดทเลยนะคะ นั่นหมายความว่าบางครั้งคุณอยากจะมีความรักนะคะ มิติที่หนึ่งบางครั้งพิจิกก็อยากมีบางครั้งพิจิกก็ไม่อยากมีดังนั้นนะคะ ชาวราศีพิจิกไปตกลงกับตัวเองให้ดีๆว่าให้เรื่องของความรักไว้ที่ตำแหน่งใดของความรู้สึก เพราะบางครั้งคุณก็เหงา แต่คุณมองว่าความมั่นคงหน้าที่การงานการใช้ชีวิต การเติบโตในสายการงานการศึกษาอะไรคุณมองว่าปัจจัยสำคัญในเวลานี้ที่คุณมีอยู่คือ เรื่องเงินเงินทองทองเรื่องการงานเรื่อง การเจริญเติบโตในหน้าที่การงานการโฟกัสเรื่องการศึกษาต่ออะไรก็ตามมันทำให้คุณไม่ได้เหลือพื้นที่เอาไว้ใกล้หัวใจเลยในเรื่องของความรักต่อให้คุณเหงาคุณก็มองว่าคุณก็สนุกกับการใช้ชีวิตโสดสนุกกับการมีมิตรภาพใหม่ๆโดยที่คุณไม่ได้สนใจว่าจะต้องเป็นความรักแล้วคุณก็รู้สึกว่าการติดต่อประสานงานการทำงานใจมันโปร่งใจมันโล่งเสร็จแล้วก็กลับบ้านนอนก็แค่นั้นเองถึงได้บอกไงคะว่าบางครั้งเหงา บางครั้งไม่เหงาไปตกลงกับตัวเองว่าอยากมีความรักแน่แท้แล้วหรอในเมื่อคุณจัดลำดับความรักไว้หลังสุด ไว้ท้ายสุดคุณมองว่าความรักเนี่ยมันอาจจะนำพาความทุกข์ใจมาหาคุณด้วยและคุณอาจคิดไปอีกว่าบางดวงชะตาของกลุ่มมิติที่หนึ่งเนี่ยคิดไปอีกว่ามันจะซ้ำรอยเดิมไหมมันจะผิดหวังอีกหรือเปล่าถ้าไม่อยากผิดหวังไม่อยากเสียน้ำตาไม่อยากทุกข์แล้วนั่นก็อยู่กับงานโฟกัสกับงานไปดีกว่า นี่คือภาพรวมของราศีพิจิกในกลุ่มมิติความสัมพันธ์เกณฑ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นเกณฑ์ที่หนึ่ง ใช่คุณไหมคะถ้าไม่ใช่ไม่เป็นไรค่ะเราไปดูมิติรักความสัมพันธ์เกณฑ์ที่สองค่ะเกณฑ์ที่สองอาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกคนใดคนหนึ่งก็ได้เกณฑ์ที่สองนี้ต้องใช้คำว่าลั่นกระดิ่งค่ะ นั่นหมายความว่าเกณฑ์มิติรักที่สองดวงความรักชาวราศีพิจิกบางบางดวงชะตาบางเกณฑ์บางวาสนามีเกณฑ์พบเจอความรักเกณฑ์ความรักของคุณมีเกณฑ์ที่จะเป็นความรักแบบเขาเรียกว่าคนเก่ากลับมา เอ่อกลับมาขอสานต่อกลับมาขอโอกาสกลับมาขอโทษกลับมาขอรักกันใหม่ได้ไหมกลับมาขอโทษขอโพยขอขอขอมารักกันเถอะนะคะทีนี้เกณฑ์นี้มันรวมไปถึงพ่อม่ายแม่ม่ายด้วยนั่นหมายความว่าคนที่เป็นครอบครัวนะคะครอบครัวที่เพิ่งเลิกกันห่างกันอันนี้คือไม่ไม่นับรวมการหย่าร้างนะคะแต่เป็นการเลิกกันหย่ากันหรือว่าเลิก เออจะพูดยังไงดีเพราะว่ามันหมายถึงครอบครัวที่มีลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจนั่นหมายความว่าครอบครัวใดก็ตามเมื่อคุณได้หย่าแล้วก็จะกลายเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนาะอืมอาจารย์เข้าใจถูกแล้วพ่อม่ายแม่ม่ายทีนี้ตัวพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยอาจจะกลับมารีเทิร์นคบหากันอีกครั้งด้วยโซ่ทองคล้องใจคือความเป็นลูก นะคะลูกก็อาจจะดึงดูดให้คุณสองคนกลับมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอีกเพราะคุณโสดแล้วนี่เลิกกันแล้วก็คือโสดแล้วนี่นะคะแต่ถ้าใครไม่มีลูกอันนี้อาจจะต้องดูดวงแยกอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้เกณฑ์ที่สองและเกณฑ์ที่สองแยกออกเป็น ความรักหนุ่มโสดสาวโสดที่ไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้มีลูกแต่เป็นคู่รักคุณมีเกณฑ์พบเจอความรักความสัมพันธ์ในความคุ้นเคยเดิมๆคนรักเดิมๆ ที่เคยอยู่ด้วยกันที่เคยรักกันแต่กลับคราวนี้กลับมาขอโอกาสและกลับมาตั้งใจทำให้มันดีขึ้นด้วยและจะคบกับคุณยาวๆด้วยทีนี้อยู่กับว่าคุณจะให้โอกาสไหมแต่ถ้ามองตามตำแหน่งดวงไพ่แล้วเนี่ยคุณน่าจะให้โอกาสการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของความสัมพันธ์ที่มันอาจจะเคยผิดพลาดไปล้มเหลวไป การขอโทษการให้กำลังใจและก็การ เขาเรียกว่าจับมือกันเพื่อจะก่อร่างสร้างตัวสร้างความรักขึ้นมาใหม่ เริ่มจะเป็นจริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่เกิดขึ้นใหม่ จากความสัมพันธ์ที่ผ่านไปแล้วกลับมาขอโอกาสก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับมิติรักที่สองมีเกณฑ์ได้รัก แล้วก็มีเกณฑ์ได้มีครอบครัว มีเกณฑ์ได้มีความรักอีกครั้งจากคนเดิมๆของเรานั่นแหละค่ะ ไปต่อค่ะถ้ามิติที่สองไม่ใช่ โอ้โห นั้นเอาเกณฑ์สุดท้ายของอาจารย์วาสนาก็แล้วกันนะคะ เกณฑ์ที่สามมิติรักที่สามชาวราศีพิจิกบางดวงชะตาบางเกณฑ์บางวาสนาเกณฑ์นี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ เกณฑ์นี้นะคะ ระมัดระวังความสัมพันธ์ที่จะเข้าหาหนุ่มโสดสาวโสดในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้เดือนเจ็ดให้มากๆ เพราะความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณคุยกันมาก่อนสักเดือนนึงสองเดือนสามเดือนคุยมา แล้วเดือนเนี้ยเดือนเจ็ดเขามาขอความรักกับคุณ หรือคุณจะต้องไปเสียเนื้อเสียตัวอะไรก็ตามแต่นะคะ อาจารย์วาสนามองแบบนี้นะคะ ใครก็ตามที่เข้ามาจีบคุณในช่วงเวลานี้หรือเข้ามาก่อนหน้านี้ ที่จะฟังอาจารย์ว่าเดือนที่แล้วเดือนนู้นก็ได้ หรือว่ามาเข้ามาเดือนนี้ เดือนเจ็ดนี้ให้คุณศึกษาแล้วก็ดูโปรไฟล์ดีๆ คุณอาจจะเจอรักซ้อน รักสามเศร้า หรือเขาเรียกว่าความรักอาจจะมีในเรื่องของการคบซ้อน เลิกลากันแบบยังไม่ทันขาดกันดี แค่ทะเลาะกัน แค่ห่างกันก็มองหาคนใหม่แล้ว อันนี้ต้องระวังให้ดีๆ หรือรักซ้อนเขาซ้อนอยู่แล้วมาซ้อนเราอีกที ก็ต้องระวังให้ดีๆ เพราะความสัมพันธ์นี้มันจะกลับมาติดต่อคุณ แล้วคุณจะเลิกไม่ได้ ถ้าคุณได้รักคุณจะเลิกไม่ได้ เขาเรียกว่าอาจจะถลำลึกเข้าสู่วังวนของรักสามเศร้าโดยรู้ตัวก็ดี หรือไม่รู้ตัวก็ดี อันนี้หนุ่มโสดสาวโสดทุกความสัมพันธ์ต้องระมัดระวังกายใจ และนำสู่การตัดสินใจอย่างยิ่งใหญ่นะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังมากๆ ดูโปรไฟล์ อย่าเชื่อคารม ดูพฤติกรรม ดูความเป็นจริง ความเป็นไปได้ อย่ามืดบอดด้วยความรักที่บังตา โอ้ อันนี้จารย์เตือนเลยนะคะ ทีนี้ ในสามมิติรักของชาวราศีพิจิกกลุ่มธาตุน้ำ ถึงแม้หัวใจเปิด ถึงแม้ความรักมันเปิด แต่มันเปิดสำหรับการกลับมาอีกครั้ง ลมพัดหัวหรือการหวนคืน ทีนี้ถ้ามีชาวราศีพิจิกเนี่ยนะคะ เดินเข้ามาหาอาจารย์สามคน คนหนึ่งนะคะ ไม่ได้โฟกัสที่ความรักค่ะ โฟกัสที่ความมั่นคงในชีวิต และรักที่จะอยู่เป็นโสดแบบนี้ มีอะไรให้ทำเยอะแยะ ก็ถือว่าตัดสินใจเอง คนที่สองเดินเข้ามาบอกอาจารย์ว่าจะกลับไปคบกับความสัมพันธ์เดิม อ่ะ ยินดีด้วย จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม การมีความรักก็เป็นสิ่งที่ดี ถ้าจะกลับมาเพื่อแก้ไขซึ่งกันและกัน และคนที่สามบอกอาจารย์วาสนาว่า ทำยังไงดี รู้สึกกังวลใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เหลือเกิน เพราะว่ารู้สึก โทรไปไม่ให้โทรกลางคืน ไลน์ไปตอบช้าเนี่ยแหละค่ะ คือความเคลือบแคลงสงสัยที่จะเกิดขึ้นในคนที่สาม พอเข้าใจง่ายๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องเกิดทุกมิติค่ะ หรืออาจจะเกิดซ้อนมิติก็คือ หนึ่ง สอง สาม เกิดขึ้นกับคนคนเดียวก็เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ มีในหลายๆเดือนที่วาสนาอาจารย์วาสนาธรรมเนี่ย มีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยทักกลับมาเลยว่าเจอครบทุกมิติเลยค่ะ มันสับสนเหลือเกิน แล้วดูดวงส่วนตัวกันไปก็เคลียร์เคลียร์ใจกันไปนะคะ อันนี้คือภาพรวมชาวราศีพิจิกกลุ่มธาตุน้ำอย่าหวั่นไหว แน่วแน่ไว้นะคะ ความอ่อนโยนความหวั่นไหวของคุณเป็นฐาน เป็น เป็น เป็นธาตุของคุณอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า เราจะทำบุญแบบไหนในกรณีที่ผ่าน สิบห้า วันไปละ เข้าสู่ช่วงหลังของเดือนมิถุนา เอ้ย เดือนกรกฎาแล้ว คุณก็ยังว้าเหว เปล่าเปลี่ยวหัวใจเหลือเกินนะคะ ให้คุณนะคะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับโลงศพผ้าดิบผ้าขาวนะคะ โรงพยาบาลคุณทำได้ แล้วก็อนุโมทนายกบุญกุศลแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรซะนะคะ อาจจะช่วยผ่อนหนักเป็นเบาปัดเป่าไอ้เมฆหมอกสีดำที่มันบังตาเนื้อคู่เรา เขาจะได้มาเจอเราไวๆนะคะ แล้วก็การขอพรความรักทำได้ให้ทำไปได้เลย ทีนี้เรามาดูราศีความมีเสน่ห์ของชาวราศีพิจิกกลุ่มธาตุน้ำไปสถิตอยู่ที่ใดเนาะบนอวัยวะบนร่างกายของเรารอบนี้นะคะ มา มาจากการเปลี่ยนแปลง เขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงตัวคุณอะโดยที่ไม่ได้หมายถึงการทำศัลยกรรมนะคะ แต่คนที่ชาวราศีพิจิกฟังอาจารย์ให้ดีๆเลย ถ้าคุณอยากมีความรักอาจจะเป็นส่วนหนึ่งจะมากจะน้อยหรืออาจจะโดนบันดาลให้คุณได้เจอหรือไม่ได้เจอความรักก็ตาม ราศีคุณจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงทรงผมภาพลักษณ์ในเรื่องของการตัดผมใหม่ ใครไม่เคยตัดผมเลย ลองเปลี่ยนแปลงดู ใครไม่เคย ใครรู้สึกฉันจะไม่ตัด ฉันไม่มีวันตัด ฉันรักผมมาก เปลี่ยนแสกกลางเป็นแสกข้างดู เอ่อ ใครที่อยากตัดผมก็ตัดเลยค่ะ เปลี่ยนทรงเลยค่ะ เปลี่ยนเป็นคนใหม่เพื่อรับดวงชะตานะคะ เพราะคุณอย่างน้อยภาพรวมจริงๆก็จะมีเดอะซันอยู่ การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ การย้อนคืน การหวนคืน การตัดอะไรทิ้งลงไปบ้างในเรื่องของอะไรที่มันเน่าเสียเนี่ยนะคะ แล้วมันก็เป็นความมืดครึ้มเนี่ย ถ้าคุณตัดลงออกทิ้งบ้าง ใครมีแก้เคล็ดด้วยการไปตัดเล็มผมแตกปลายก็ได้นะตัดผมให้มันตรงเข้า หรือว่าจากยาวแล้วขึ้นมาสักนิ้วนึง เซนนึง ขอให้ตัดหรือว่าอยู่ดีๆ ลุกขึ้นมาตัดหน้าม้า เขาเรียกการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น เมื่อเปลี่ยนแปลงแล้ว ความสวยงาม ความหล่อเหลาก็จะบังเกิดขึ้น ผู้ชายนะคะ คุณสุภาพบุรุษทั้งหลาย คุณก็เข้าไปเซ็ตผมตัดผม เปลี่ยนแปลงอะไรให้เกิดขึ้น เชื่อเหอะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้น อย่างน้อยไม่ได้คนรักก็ได้มิตรภาพใหม่ๆ แล้วจะสานต่อไม่สานต่อว่ากันอีกที ขอให้มีคนเข้ามาก็แล้วกัน ลองทำดูค่ะ ไม่มากก็น้อยอาจจะช่วยคุณได้นะคะ เพราะว่ามันยังมีในเรื่องของคู่สัมพันธ์กรรมสัมพันธ์ที่มันต้องแยกย่อย คุณต้องใช้วันเดือนปีเกิด และลง เกี่ยวกับเรื่องของอายุนะคะ แล้วก็ต้องใช้ชื่อเฉพาะนะคะ เอาเป็นว่าทำตามอาจารย์วาสนาไปก่อน ใครชอบดูเกี่ยวกับดวงของคนแต่ละวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ตามตำราโบราณ อาจารย์ทำแบบพูดคุยสั้นๆไปแล้วค่ะ ไปดูค่ะ คุณเกิดวันอะไรไปดู คุณจะได้เข้าใจความเป็นวันของคุณ ถ้าอยากดูเกี่ยวกับเรื่องความรักและเซ็กเกี่ยวกับราศีอาจารย์ทำครบแล้วตามตำราตะวันตก คุณไปดูค่ะ คุณราศีพิจิก ความรักของคุณจะเป็นยังไงนะ ภาพรวมที่เขาว่าว่ากัน เซ็กจะเป็นยังไงนะ เอ้ย อ่านไปค่ะ เขินไปก็มีคอมเมนต์แบบนี้เข้ามาหาอาจารย์แล้วนะคะ หรือใครชอบความโบราณนิดนึง ชอบความเป็นนักษัตรชวดฉลูขาลเถาะ คุณนักษัตรอะไรคะ ขานหรือเปล่า ถ้าขานก็ไปดู เถาะก็ไปดู กระต่ายก็ไปดู ไก่ระกาก็ไปดูตาม นักษัตรของคุณ ตามตำราโบราณ เรียบร้อยครบทั้ง สิบสอง นักษัตร คุณจะได้เข้าใจความเป็นวัน ความเป็นราศี และความเป็นนักษัตร แยกคลิปค่ะ อยู่ในอัลบั้มนะคะ อยู่ใน playlist ก็คือศาสตร์โบราณของหมอดูไปดูได้เลยนะคะ เป็นความรู้ฟังสบายๆค่ะ อาจารย์พูดไม่ได้เปิดไพ่ เป็นการเล่าเรื่องให้คุณเปิดฟังช่วงเวลาขับรถ อาบน้ำก่อนนอน ยามว่าง ยามทำครัว เปิดฟังเสียงอาจารย์วาสนาเป็นเพื่อนนะคะ วันนี้อาจารย์ว่าลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ ราศีพิจิก สวัสดีจ้า